I have ได้พัสดุมาแล้วค่ะ จากเมืองไทยนะคะ 20 โลค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ของเมืองจากเมืองไทยมาแล้วนะคะ วันนี้ได้รับตอนประมาณ 9:45 น.นะคะ ส่งตั้งแต่วันที่ 21 นะคะ วันนี้วันที่ 28 1 อาทิตย์พอดีเลยค่ะ ไม่มีการตรวจสอบหรือว่าอะไรเลยนะคะ เราได้ของมาแบบ ไม่มีการโทรมาถามหรือว่าอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตื่นเต้นนะคะ ไปรษณีย์ไทยนะคะ ตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าของ ที่สั่งไปเนี่ยจะเป็นของที่แบบว่า จำเป็นนะคะ จำเป็นต้องใช้ หาไม่ได้ในบ้านในที่เราอยู่ที่นี่นะคะ แพ็คมายอดเยี่ยมเลยค่ะ หอม แพ็คกิ้งสุดยอด
มาดูของข้างในกันนะคะ มีขาวนะคะ มีหุ้น มีขาว2กล่อง อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ พริกนะคะ พริกสด ยาหม่อง ยาหม่องนะคะข้าวสารแถมมาให้ด้วย มาม่าเข้ามานะคะ แถวที่อยู่นะคะ ไม่ค่อยมีร้านเอเชียช็อปนะคะ ค่อนข้างหายากนิดนึง ต้องห่างไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่า 30 โล มาม่า 5 กล่อง 5 ห่อ 6 ห่อนะคะ โอ้ อันนี้พริกสด อุ๊ย สตอค่ะ สตอนี่มันแกะมาแล้วนะคะ แต่ว่าแกะเฉพาะเอาเฉพาะเม็ดออกมากับเปลือกหุ้มนะคะ เดี๋ยวต้องมาทำใหม่นะคะ มันกำลังจะไปแล้ว ค่ะ ที่นี่ไม่มีเลยนะคะ แต่ว่า ห่างไปประมาณสัก30 โลที่บอกเมื่อกี้นะคะ แค่นี้นะคะ 2 ยูโร แค่นี้จริงๆ กระชายก็เอามานะคะ เผื่อว่าติดโควิด อันนี้เป็นเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ เครื่องกระป๋องค่ะ6เต้าด้วยกันนะคะ อันนี้กุ้งแห้งนะคะ กุ้งฝอยแห้งเดี๋ยวจะมาทำกินผัดไทยกันนะคะ ขิง ระยองระนองขิงระนองนะคะ อย่าลง อายุมากแล้วต้องมี อันนี้น่าจะเป็นไตปลานะคะไตปลาแพ็คอย่างดีเลย มะเขือ เดี๋ยวต้องแกงเขียวหวานก่อนกะปิจากบ้านนะคะ กะปิจากที่บ้านของอร่อยมากเลยค่ะ ไม่เคยกินกะปิที่ไหนอร่อยมาก่อน อันนี้ ปลาชิงช้างนะคะ ปลาชิงช้างนี้ก็แบบว่า ของดีเมืองพังงานะคะ ปลาชิงช้างสดนี่ซีลมาอย่างดีเลยค่ะแพ็คอย่าง ตะไคร้นะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะไม่รอดค่ะ มาดูกันต่อนะคะ นี่เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ ซื้อมา3 กิโล อันนี้ยาย้อมผมจากที่บ้านนะคะพอดีอายุมากแล้ว <laughs> ที่นี่ไม่มีผมก็เลยเปลี่ยนสีนะคะ ก็เลยเอามาจากทางบ้าน เส้นผัดไทยค่ะ เส้นผัดไทยนี่อร่อย เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสผัดไทยกันนะ สูตรเด็ดนะคะ น้องก็ให้สูตรมา แล้วก็หลังจากทำซอสแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลองผัดดูว่าจะได้ตามที่สูตรเขาให้มาหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเป็นปอเปี๊ยะแผ่นปอเปี๊ยะ เราได้ปลากระป๋องมา4กระป๋องนะคะ ตาหกเต้า แอบติดรสดีมาด้วยค่ะ แล้วก็เกลือบ้านเรา เกลือห่อละ2 บาท ชูรสก็แอบมา เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เผื่อว่าจะได้ผัด <coughs> พริกป่นก็มานะคะ ตาไล่ทิพย์
ทั้งหมดนะคะก็คือวัตถุดิบที่หายากที่นี่นะคะ แล้วก็จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็ได้มานะคะ ก็โชคดีจังเลย ก็ขอบคุณนะคะ น้องชีต้าที่ช่วยส่งมาให้ช่วยดำเนินการให้นะคะ คือของเหล่านี้มันค่อนข้างหายากนะคะ ที่นี่ไม่ค่อยมี ก็เลยได้มา แต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงก็เลยแต่ว่าต้องปัจจัยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูของเมืองไทยนะคะ ที่ให้น้องก็ช่วยส่งมาให้นะคะ ลิสต์รายการไปนะ ให้น้องก็ส่งมาให้นะคะ อันนี้พริกไอ้กุ้งแห้งนะคะ กุ้งฝอยแห้งนะคะ เส้นหมี่หุ้น เส้นผัดไทย ข้าวนะคะ ข้าวที่นี่มันแข็งๆยังไงไม่รู้ ก็มะเขือนิดนึงนะคะเผื่อได้แกงเขียวหวานนะคะ พริกแดงจินดาแห้งนะคะ แผ่นปอเปี๊ยะ ปลาชิงชังก็มีนะคะ แล้วก็พริกสด รสดีก็มา น้ำตาลปี๊บนะคะ 3 กิโลนะคะ เอามาทำ น้ำซอสผัดไทย สตอนะคะ ถุงนั้นเป็นสตอนะคะ พุงปลานะคะ ไตปลานะคะ เดี๋ยวมาแกงไตปลากินกัน กะปินะคะ กะปิ ยานะคะ ยาลม พริกสดก็มานะคะ ชูรสก็มีนะคะ รสดีก็ยัง <laughs> มียาหม่องด้วยนะคะ ยาหม่องนี้เป็นเม็ดมะม่วงนะคะ ไว้ <coughs> ผัดมะม่วง ไก่ผัดเม็ดนะคะ มาม่าปรุงไตไอปลากระป๋องนะคะ มาม่ากับปลากระป๋องเนี่ย ถ้าห่างนานๆก็จะคิดถึงก็เลยซื้อมาเผื่อไว้บ้างค่ะ พริกแห้งนะคะ พริกแห้งเผื่อกินอะไรกับ เผื่อทำลาบนะคะ อันนี้คือทั้งหมด 20 โลนะคะ ที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ตามมาดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ